เฮ้ยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบตนหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในตัวละครเคเดนสันนะครับหรือว่า Historia นะครับสำหรับเซต perk ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นระเบิดแสงนะครับเป็น perk ของ Leon S. Kennedy ให้เราทำการปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับไปได้ถึง 40% หลังจากนั้นเราไปเข้าตู้นะครับเราก็เคาระเบิดแฟลชมาเลย perk จีนบาวเป็น perk ของเอลเลนริบลี่นะครับเวลาเราวิ่งฆาตกรจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเรานะครับตายากเป็น perk ของเดวิดคิงเมื่อเราลงจากตะขอมาแล้วนะครับเราจะสามารถกดตัว E ก็คือความสามารถหนึ่งนั่นเอง เราจะติดสถานะเอฟเฟกต์ Borrowed Time 0.5 วินาทีนะครับ ตัวประกอบนะครับ perk ของเรนาโตไลล่า เมื่อเพื่อนร่วมทีมโดนอุ้มขึ้นบ่านะครับ ตัวประกอบจะทำงานนาน 10 วินาทีนะครับ จะทำให้เราวิ่งไวขึ้น 50% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับสำหรับคลิปนี้จะสนุกและมาทายแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go เละกระสือที่จริงใจ งำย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 ำ เฮ้ย เอาวะ เปไหม ไม่เป เป นี่ไงไม่โดน ไอ้หนม ยังก่อนพะนม โอเคครับ เพื่อนเล่นอยู่ซ้ายบน มาบเข้าให้เรียบร้อย เปทุกแผ่นที่หวังแน่ ล้มเลย หันหน้ามาฝั่งนี้ดิ โอ้เชี่ยโดน ล้มสองแน่เลยว่ะทุกคน โอกาสล้มสองเยอะมาก กาสือโดนผมเล่นครับกาสือโดนผมเล่น กระสือโดนผมเล่นโดนผมเล่นเดี๋ยวผมจูงให้กระสือ มาบก็ให้ย่อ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  ข้าไม้โดม เดี๋ยวพี่สอนเชิงลูกผู้ชายนะ อย่างก่อนนายโดม เจอพี่สอนเชิงลูกผู้ชายเป็นไง อย่าร้องก็แล้วกันพี่ขอร้องเลย ไม่นะ เชี่ยเอ้ยต้องหาคนมาบล็อกให้ว่ะช็อตนี้ช็อตสำคัญ อ้าบเข้าให้ยังก่อนไอ้โนม ช็อตสำคัญครับช็อตสำคัญช็อตสำคัญ มุมมองลูกผู้ชาย ไม่รู้ว่าจะมาปาระเบิดแฟลชให้เพื่อนนะเพื่อนฮันแน่ยังก่อนไอ้นม มาบเข้าให้ครับผมกระสือโดนผมเล่นนะครับ โคราสือโดนผมเล่น ยาฮูยังก่อนไอ้น้อง ยาฮูยังก่อนไอ้น้อง ยังก่อนนะจ๊ะพ่อหนุ่มเข้ามาแล้ว เฮ้ยโดนติด โดนเทคสวยครับ ยาฮูยังกันมาเดิม มาบเขาให้ เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว อ๋อถือไม้เค ไอเชื่อแม่งคือถือไม้เลย เข้ามาพ่อหนุ่ม แต่พี่สอนเชิงนะน้อง พี่อยู่ตรงนี้เฮ้ยแต่ถ้าเกิดผมแอบได้ มันก็จะเล่นยากนะเว้ย สวยเพื่อนบล็อกไว้เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เพื่อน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  ยูฮู เฮ้ยมันแปลงร่างกับเป็นคน มันแปลงร่างเป็นคนปกติอะเด ยาฮู เหมือนเพื่อนจะโดนเล่นนะครับ ยาฮู เฮ้ยเพื่อน ยาฮูเฮ้ยเพื่อนไม่นะ ไม่นะขอโทษ I'm sorry I'm sorry I'm sorry โอ้ยโหเขาไม่ได้ I'm sorry เลย I'm sorry เลย ไอไม่รู้ว่ามีไม้แตกเว้ย โหแต่ขอบคุณเพื่อนมากครับที่มาล้มแทน ทันปะวะเชี่ยไม่ทันโหมันเร็วมากเลยอะ เร็วเกิน thank you for you อันแน่ไม่โดนเอาดิเอาดิเอาดิ โดนสองฝั่งนะผมรู้เว้ยว่ามันจะแบบ ตรงนี้ชัวร์เว้ยมันจะหันหน้ามาตรงนี้ชัวร์ยังไงก็หันยังไงก็หัน เฮ้ยเชี่ยโอ้โหแม่งหันไปฝั่งหนูนกูจะรู้ว่าเลยโอ้โหเดาผิดฝั่งว่ะทุกคน sorry เลยครับเหมือนมีผมคนเดียวนะครับที่สามารถจูกระสือได้ ธรรมดาที่ไหนครับผมเนี่ย ตัวตึงแดนสยามยาฮู เฮียเฮ้ย ใจเย็นพนม ยากใช่ปะล่ะ ตัวตึงแดนสยามมาแล้ว ผมบอกแล้วเดี๋ยวกระสือโดนผมเล่น กระสือโดนผมเล่นใจเย็นพนม อุ้ยโดนได้ไงอะเป็นเรื่องแล้ว ไม่นะ โอ้โห ตายเหรอโคม เชี่ยธรรมดาที่ไหนครับทุกท่านที่น่ารัก เป็นไงโคมไหม ผมกดจะยากโคมไหมถามแค่นั้นเลย มาบก็ให้ครับผมเรียบร้อยหน้าขมงขมำกระเด็นไปนอนไปไกลอะเด้ กระเด็นก็นอนไปไกลเลย ไกลเลยนี้ ยูฮู ใจเย็นพ่อหนุ่มมันไม่ได้ไวขนาดนั้นสวัสดีครับคุณไผ่ อย่าเฮ้ย เฮ้ยเป็นเรื่องอะไรครับทุกคน ยูฮู อันนะ พ่อหนุ่มคนนี้เอาจัดเลยวะ อย่าเฮ้ยใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจา ค่อยพูดค่อยจานะจ๊ะ อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยใจเย็นๆพ่อหนุ่ม ใจเย็นนะ ฮึบ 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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ ต้องกระโดดข้ามมาดิ อย่าเฮ้ย ข้ามแบบช้าๆ เอาละวะ ฮึบ สวยครับ เติง ไม่ธรรมดาถึงขนาดต้องกับกายแล้วเป็นโอ้ยแม่งเอ้ย มาพ่อหนุ่มแมททึบ แมททึบที่จริงใจครับตรงนี้ เดี๋ยวไปเล่นแมทตรงนี้ดิ ตรงนี้ว่ะตรงนี้ด้วย บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย เพื่อนบอกเขาหน่อย สวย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 เออ สวยครับ มีไม้ปะน่ะ มันจะไม่มี เฮ้ยทันไม้ปะ สวยทันอยู่ เอาแค่เอาเมมเลยเหรอ ธรรมดาที่ไหนครับ เอ้าเชี่ยโอ้ผมลืมไปว่าผมมีกดตาย่างไว้ไอ้เฉยผมมัวแต่มองขอบจอข้างบนขอบจอข้างล่างไม่ได้ดูเลยนี่ไงเขาเรียกว่าเป็นแผนครับถ้าเกิดว่าผมโคบใช่ไหม killer ก็จะกลับมาไล่ผมก็จะล้มไวแล้วก็โดนอุ้ม เป็นไง เขาเรียกว่ารู้ไงเขาเรียกว่ารู้อนาคตครับ ยำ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  เพื่อนหิวหน่อยได้ไหมอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนกัน อยู่บนกลางเหรอโอเค เอา เพื่อนหิว มานี่มาหิว หิวเพื่อนหิว หิวหิวหิวไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มาหิวมาหิว <laughs> เพื่อนหิวไม่ได้เพื่อนบอกกูหิวไม่ได้เว้ย ไม่นะเฮ้ยตายยากคม มาบเขาให้ ตาบอด อันเน่ เลยปากซอยอะเด้ผมมีทั้งระเบิดแฟลชมีทั้งไฟฉาย เฮ้ยเดเลส เป็นเรื่องแล้วครับ ผมว่าผมโดน อย่าก่อนพระลม มาบก็ให้ ชี้หน้าครับผม ชี้หน้าตึงๆ killer บอก ชี้หน้ารุ่นใหญ่เหรอโดนนะเดี๋ยวโดนนะโดนซ้ำตายนะอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ไล่แล้วไปแล้วครับ ก็สวยดิอย่างงี้ ผมก็แบบไปปั่นไฟเลยแล้วกันที่ปั่นไฟที่เอาระเบิดแฟลชมานะครับถ้าเราปาระเบิดแฟลชได้1ครั้งก็นับเป็น1แต้ม ผมจะทำทั้งหมด3แต้มนะครับเพราะฉะนั้น2เกมผมต้องช่วยได้ทั้ง3คนมีไรบอลแน่ๆครับ มีไรบอลชัวร์ <laughs> เฉยรอบหน้าผมไม่เอาไปฉายมานะ เน้นปาระเบิดแฟลชอย่างเดียวดีกว่า โอเคเกมนี้ไม่ได้แล้วครับเกมนี้ไม่ได้แล้ว เกมนี้ killer รู้มือครับ จริงครับเจอของเทพของโหดเลยแพ้ทางมากครับ นอนไม้นอนไม้ นอนไม้มันมีไรบอลต้องนอนไม้ เขาบอกให้นอนไม้ มาบก็ให้ครับผมหน้าขมงขมำกระเด็นก็ดอนไปไกล มาเร็วเข้า มันพยายามบีบผมทุกคน ผมโดนบีบผมโดนบีบ บีบผมเหรอฮิวแม่งเลยละกัน ฮิวเสร็จผมบอกได้นะเอาดิ เอาเพื่อนออกไม่ได้ครับ รู้ว่าเค็มแต่ก็เต็มใจออกไม่ได้ เออสวยเดี๋ยวบอกทางให้เพื่อน มาเลยมาเลยมาเลย เลยไปแล้วเลยไปแล้ว ตัวตลกครับทุกท่านที่น่ารัก เอ้า เน็ตเป็นอะไรหรือเปล่าตัวตลกก็เนี่ยตัวโหดเลยเนี่ยตัวตลกอะแต่งตัวสไตล์นะจุยุค2000เลยอะเงินเพิ่งเข้าไงต่อเมื่อไหร่ก็ได้ครับขอแค่มีใจก็พอนอนไหนก็นอนได้ อย่านอนคนหลายใจก็พอ ไม่นะ มีสองก็ได้ตรงเนี้ย ตุ้ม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 โอเคผมไม่ได้ครับ ผมช้าไป แต่ไม่เป็นไรครับอีกคนนึงยังฉายได้อยู่ฮิวผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะไปลองไปช่วยนะ ตอนนี้ฆาตกรเขาน่าจะหาใครไม่เจอนะครับผมคิดว่า อาจจะกลับมาเครื่องนี้ก็เป็นไปได้ เฮ้ยยังไม่กลับมาแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็กลับมาครับเชื่อผมดิแปลกๆครับอย่างงี้ โดนหนึ่งชรี เฮ้ยไม่โดนเฉย เรียบร้อย อีกคนหนึ่งโดนแทนครับเฮ้ยแต่ตัวหลงมันวนไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวนี้ผมสามารถวิ่งตามฆาตกรโดยแบบว่าเขาไม่รู้ตัวได้เลยนะเนี่ยสวยครับหน้ากระมุงกระมัมกระเด้งกระโดนไปไกล สวยครับผมมาแล้ว บึ้มบัมสับ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับผมไม่ได้ปานานเกมนี้มีกุนตาภาพ มาบเขาผมจะไม่พลาด หาคนเจ็บแน่เลยโหล้มแน่เลยใครสักคนหนึ่งอะตรงเนี้ย ผมหงุดหงิดจังถ้าผมมีไฟฉายแล้วไฟช็อตเมื่อกี้แม่งแบบโดนผมไปแล้ว ผมบอกตรงเลยนะ ยังไงก็โดนครับผมมาแล้วครับ ช่วยเลย นี่เป็นไงล่ะช่วยมาสาม เฮ้ยแต่เขาไม่สนใจ เอา killer เพิ่งรู้ครับจะเพิ่งรู้ตัวว่าแบบโดนช่วยไปแล้ว เพิ่งรู้ตัว ผมมาแล้ว มาแล้วโอ้โห โอเคอย่างน้อยก็มีคนรอช่วยครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมมาแล้ว พี่กิมซูหล่อมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว แม่งเอ้ย สวยครับ เป๊ะ ไม่นะ โอ้ยเชี่ยเอ้ยเพื่อนไม่บอกให้อ่ะ ยาฮู ทำอะไรวะ อาเชื่อไม่วิ่งมาบล็อก งงเลย เย็ดโคก เย็ดสเป็ด ออกเลยครับผู้เธอ เฮ้ยเชื่ออย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ผมต้องรอดแล้วมันตีซ้ำผมนะครับ ไม่ได้การแล้ว อย่างนี้ต้องล้างแค้น บัญชีแค้นต้องมา บัญชีแค้นต้องมาแล้วครับ ต้องเอาผมลงให้ได้นะผมจะชำระบัญชีแค้นเอาไม่ชึกเข้ามา เอา โอ้โหตอนเพื่อนเข้าไม่เข้าหรอกครับคุณโยก เดี๋ยวมันก็จะแตกหมดไง ไป ตาย รอดเว้ย เอาละครับผมเปลี่ยนเป็น เอสวินคอนติแล้วนะครับ ผมว่าลุงเอสเนี่ยแหละเหมาะกับการที่แบบ ปาโรแฟตที่สุดแล้ว ทุกคนเชื่อไหมครับ ต้องเชื่อแล้วแหละครับ The Executioner นะครับ ฆาตกร ต้องรีบปั่นไฟแล้วก็รีบไปช่วยเพื่อนนะครับผม Executioner Feel the sun Feel the sun ไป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  เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่ต่อแล้วกันนะครับ อุ้ยเชี่ยแม่งมาทางนี้ โอ้โห ไม่ได้เหมือนเดิมครับช็อตนี้ กล้าไหม ฮึบ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ผิดฝั่งหรือเปล่าฮึบ โอเคถือว่าจูได้อยู่ครับจริงจังโอโจ้ด้วย ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม เย้เฮ้ยใจเย็นๆพ่อหนุ่ม สวัสดีบ้านใหญ่ น้ำมันไฟได้นิดนึง ตัวจริง สวยครับ บึ้มบ้ามสับ แม่งเอ้ย ถ้าเป็นไปฉายแล้วเมื่อกี้แม่งได้แหละ โอ้โหนนป่าไม่ค่อยได้เหรอวะมา ในเมื่อผมไม่สามารถที่จะปาระเบิดแฟลชได้ขอจูแลน ขออนุญาตจู โอ้ยเชี่ยเป็นเรื่องแล้วครับ เป็นเรื่องของจริง ยาฮูมันไม่ได้ ฮึบ ใจเย็นมาโนม ยาฮู ยาฮูเฮ้ยตายอ่ะโอ้ยเชี่ย มึงจะติดเล่นทำไมวะเฮ้ยถามจริงดิเนี่ยติดเล่นตลอดแล้วมันก็ทำโกงทำคลิปไม่ได้ไงแล้วเปิดแฟลชเมื่อไหร่จะได้ปลาเฮ้ยติดเล่นทำไม ยาฮู ใจเย็นๆมันนำเฮ้ย อย่างงี้โนโมริเกมนี้มาดีเหรอ มาดีจริงๆอะนะจริงๆเหรอ แน่นอนอยู่แล้วครับมันก็ต้องมาดีอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้โหเป็นเรื่องนะครับไม่ดีแล้วอย่างนี้ ขออนุญาตฉีก โอ้ยเชี่ยมึงจะลากทำไมไกลวะมันก็เดาใจยากรู้ป่ะไม่นะ เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนตัวกันหน่อยครับ ลีออนสกอตเคนเนดี ส่วนเซต perk ที่ผมจะเอาไปครับก็เปลี่ยนใหม่ ผมเอาไอ้นี่ออกแล้วกันนะตีนเบาโอ้โหเมืองไรคูนซิตี้ซะด้วยครับ ที่นี่ครับบ้านเกิดผมเลย RPD แดกคูล่าซะด้วย ตัวเต็งเลยครับแดกคูล่า ตัวเต็งตัวเต็งเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะได้มาสามเองอ่ะตามผมมาปะ เหมือนตามมาเลยอ่ะตามมาหนึ่งลูกครับเฮ้ยขอบคุณนะครับคุณกันขอบคุณครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวขอบฟ้านะครับเพื่อนไม่เจ็บอย่างงี้แสดงว่าตานี้น่าจะไม่ได้ปลาแล้วฆาตกรโยนเกมครับทุกคนแต่ขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม ขอบฟ้าเสียเชิงนะครับแต่จริงๆเราไม่ได้เสียเชิงนะครับ จริงๆแล้วคือตึงเลยมันไม่ไล่ใครเลยเอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอมโอมโอม โอมเลยโอมเลยแม่งเฮ้ยปาระเบิดแฟลชไม่ได้ได้ไงวะผมมืออาชีพเรื่องการปาระเบิดแฟลชเลยนะเว้ยหรือจริงๆแล้วระเบิดแฟลชมันบั๊กเจอกันพ่อหนุ่ม ผมบอกแล้วบ๊ายบาย มาครับ ตานี้แหละ <coughs> ต้องไปตามผม โอ้โหตัวตลก กับด่านเนี้ยนะ ใช่อ่ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ปิงแดงด้วยครับเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่เยอะนะ40ก็ไม่ใช่80ส่วน killer น้อยมาก มันตามเรามาแล้วทุกคน ตามเรามาแล้ว ตามมาแล้วตามเรามาติดติด ตามเรามาติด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  มาบเขาให้ครับผมชี้หน้าเลยยัดไม้ใช่ไหมย่อๆด้วยมาดิวะ ไอ้นอมแต่พี่สอนเชิงลูกผู้ชาย มาบเขาให้แต่พี่สอนเชิงลูกผู้ชายนะน้อง พี่สอนเชิงลูกผู้ชาย มาบเขาให้เป็นไงลูกผู้ชายปะล่ะเปทุกแผ่นมาบเขาให้ครับเปทุกแผ่นครับที่ขวางหน้าไม้มีอยู่ตรงไหนรีบปั่นนะเพื่อน ไม่รีบปั่นไม้วนแบบนะผมบอกเลยผมเล่นวนแบบนะไอ้ตัวตลกเนี่ยผมไม่วนนะเอาวนหน่อยก็ได้ครับ มาเขาให้นี่ผมเด้าตูดไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยโดนผมเด้า ไปแล้วเว้ยเอ้ยปืนมาบเขาให้โดดจริงเพิ่มโดดทีหนึ่งทีโอ้โหแม่งเอ๋ย โดนจนได้ เพื่อนรีบปั่นนะ ไม่ได้ปั่นผมไป เล่นไม้หมดแมป เป็นของเก่าของใหม่เหรอเป็นของเก่าครับ skin ไททัน ไปไหนวะ ข้างบนมีให้โดดแต่ไม่น่าทันครับ ต้องตรงนี้ไปก่อน มาบเขาให้ ตอนใจเย็นพนม บึ้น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 ผมก็วิ่งไวเหมือนกันนะ ไม่ใช่คุณอย่างเดียว ผมไปโดดนู้นดีกว่าครับ กระโดดเล่นกันหน่อย โดดจริง ไม่หรอก หลอกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับตรงนี้ เฮ้ย โอ้โหเชื่อคิดเยอะไปหน่อย สวยเพื่อนฉาย ผมไม่มีว่าใครรอฉายเลยโอ้โห ทุกคนครับ ผมจูไป3เครื่องเครื่องที่4กำลังจะเสร็จมันมีเสาขาวด้วยเครื่องที่4เสร็จครับเหลือเครื่องสุดท้าย1คน4เครื่องสตีฟ help help me help me สวยตีฟสวยครับสวยครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณสตีฟแฮริงตัน นอนไม้ตีฟนอนไม้ ตีฟตีฟ โอเคตีฟตีฟ ตีฟไม้ตีฟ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 ทำดีมากตีฟรอเลยรอเลย มันอุ้มปุ๊บโดดปั๊บพับปุ๊บ มาช่วยผมต่อ โอเคแผนตามนี้นะตีฟสวยครับสวยครับอย่างนี้รอดหมดไปเพื่อน ออกประตูออกประตูประตูเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนไปบอกให้หน่อยไอ้เชี่ยนี่โอ้กูแตกแล้วคุยแม่งไม่บอกให้ผมโอ้ไอ้เชี่ยมึงไปไหนมาไอ้เชี่ย ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนให้อภัยคนครับไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้นิดน้อยเฮ้ยแต่เครื่องหมดกำลังครับ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยลินเชี่ยลิน โอ้โหเกือบไปครับ นิดเดียวเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลย เชี่ยเป็นเรื่องแล้ว โดนตีหนึ่งทีแน่ฮึบ ไม่นะ ไม่น่าหลอกเลย เชี่ยแล้ว ตั้งใจฟังครับ เข้ามาเหลือเกิน ผมโดนแน่ครับทุกคนผมโดนแน่ โอ้กูแตกอยู่ดีไอ้เชี่ย ลิ้นอย่าจุกแบบเจ็บแต่ผมจุกแบบเจ็บกันไหม เป็นเรื่องอะไรครับ ตายอาคม คมครม หน้าครับผม เป็นเรื่องเลย จูได้อยู่ เรียบร้อยเพื่อนโดน โอ้ยเชี่ยแม่งเอาผม ใจเย็นนม โอ้โห เฟดนานซะด้วยตอนแรกคิดว่าจะเฟดสั้นๆเรียบร้อย เฮ้ยผมแปลกใจมากเลย เพื่อนแม่งปั่นไวมากครับ อาจจะเพราะด้วย killer เขาไม่ได้ป่วนเพื่อนแม่งปั่นโคตรไวเลยฮัลโหลนี่ครับคือคนที่ปั่นไฟนะครับ มันต้องปั่นไวแบบนี้หันมาอีกทีนึงเครื่องจะเสร็จแล้วครับทุกคนโอ้โหเครื่องเสร็จครับมีใจไหมเพื่อนมีใจก็วิ่งมา trade เลยโอ้ กดพลาดด้วย ถึงไม่พลาดก็ตายอยู่ดี รอด3ผมโดนแขวนคนเดียวแล้วก็ตายคนเดียว